ครับท่านประธานกรรมาธิการแรงงานครับอยากให้ท่านสรุปในเรื่องของการประชุมวันนี้โดยเฉพาะในเรื่องอย่างยิ่งในเรื่องของการเก็บผลไม้ป่าสวีเดนและฟินแลนด์ที่มีการมาร้องกรรมาธิการแรงงานรู้สึกว่ามีร้องหลายรอบแล้ววันนี้มีการเรียนเชิญในส่วนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นผู้ร้องเองรวมไปถึงเจ้าที่ DSI แล้วก็เจ้าที่ในส่วนของจัดหาแรงงานครับประเด็นที่สรุปวันนี้ปัญหามันเกิดขึ้นยังไงแล้วแนวทางในการแก้ไขปัญหาท่านสรุปยังไงบ้างครับ
คือประเด็นปัญหาที่จริงแล้ววันนี้ที่มาร้องเนี่ยเป็นประเด็นของ สวีเดนแล้วก็ของสวิต นะครับแต่ว่ามันก็เกี่ยวเนื่องกับของฟินแลนด์ก็คือการเก็บเบอร์รี่ป่าเนี่ยครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นประเด็นที่พี่น้องประชาชนหลายจังหวัดในภาคอีสานไม่ว่าจะเป็นชัยภูมิขอนแก่นอุดรอะไรต่างๆเนี่ยก็ถูกบริษัทนายหน้าเนี่ย มาหลอกให้เขาไปทำงานนะครับแต่คราวนี้ถามว่าเขาหลอกยังไงเนี่ยที่จริงแล้วบริษัทเขาเนี่ยก็เป็นบริษัทที่ชอบด้วยกฎหมายแต่ว่าวิธีการก็คือเขาให้ แรงงานเนี่ยครับได้เซ็นสัญญาเงินกู้ ว่าเป็นเรื่องของ สัญญาในเรื่องของไว้หัก ในการที่บริษัทเขาได้จ่ายล่วงหน้าเช่นค่าเดินทางค่าตั๋วเครื่องบินค่าอื่นๆจิปาถะค่าอยู่กินอะไรต่างๆเนี่ยครับแล้วก็ไปเสร็จแล้วก็ไปทำงานเสร็จกลับมาบางคนก็บอกเหลือเงินติดตัว1,000 บาท
อืม
นะครับแล้วก็พอกลับมาเสร็จแล้วเนี่ยบริษัทเนี่ย หลังจากที่เขามีปัญหากันที่ต่างประเทศแล้วเนี่ย ตัวแทนนอมินีของบริษัทเนี่ยก็เอาสัญญาที่ ลูกจ้างเนี่ยไปเซ็นกระดาษเปล่าไว้เนี่ยก็ มาฟ้องเพื่อที่จะไม่ให้เขาเรียกร้องในเรื่องของค่าจ้างอีกนะครับก็เป็นคดีมีหลายกลุ่มด้วยกันก็เขาก็จะมีการแจ้งความแล้วก็อยู่ในขั้นตอนในเรื่องของศาลเนี่ยให้มีการไกล่เกลี่ยกัน นะครับแล้วก็ทางกรมจัดหางานเนี่ยมาที่ประชุมเราก็คณะกรรมการก็ได้ฝากว่าวิธีการทำประชาสัมพันธ์เนี่ย ในเรื่องของห้าเสือแรงงานเนี่ยเพื่อที่จะให้ประชาชนเนี่ยกลุ่มเป้าหมายที่ถูกหลอกซึ่งเขาอาจจะมีความรู้น้อยแล้วก็มีความยากจนนะครับแล้วก็จำเป็นที่จะต้องไปเสี่ยงภัยเพราะฉะนั้นกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยเขาจะไม่ค่อยเชื่อข้อมูลทางราชการเพราะว่าความยากจนของเขาเนี่ยมันมีความจำเป็นเหนือกว่าในเรื่องของความเสี่ยง นะครับก็กรณีที่เช่นว่าความยากจนเนี่ยเขาพร้อมที่จะไปเสี่ยงให้มีรายได้สูงในการทำงานที่ประเทศอิสราเอลอย่างเนี้ย เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของ DSI เนี่ยก็มีการฝากว่าไปดูในเรื่องของการเอารัดเอาเปรียบหรือว่าใช้กลลวงหรือว่า ใช้นอมินีหรือว่าใช้ทำสัญญา ที่เป็นลักษณะเอารัดเอาเปรียบกับผู้ใช้แรงงานอย่างนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะให้ทาง DSI เนี่ยเข้าไปกำกับดูแลว่าในเรื่องของคดี เข้าข่ายกรณีการค้ามนุษย์หรือไม่ แล้วก็ หลายเรื่องก็ที่ทาง DSI เราส่งข้อมูลไปเพื่อที่จะให้ฟินแลนด์มันก่อนนะครับ ในการที่จะเอาผิดกับบริษัทจัดหางานเนี่ยซึ่งก็สำเร็จไปแล้วนะครับ ก็เลยฝากเชิญชวนประชาสัมพันธ์นะครับ ในส่วนของภาคราชการทุกจังหวัดนะครับ โดยเฉพาะภาคอีสาน ก็ฝากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดห้าเสือแรงงานเนี่ย ได้ประชาสัมพันธ์ให้กำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็เล่าถึงข้อเท็จจริงในเรื่องของตัวอย่างที่ถูกหลอกลวงนะครับ ให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจ แล้วก็มีการพิสูจน์หลักฐานเชื่อฐานข้อมูลในส่วนของก่อนที่จะไปทำงานในต่างประเทศ บางคนก็ถูกหลอกกันมา เป็นกลุ่มใหญ่นะครับ นี่อย่างกรณีกลุ่มนี้ รวมๆแล้ว700 คนด้วยกัน เพราะฉะนั้นการที่คนเป็นร้อยคนเนี่ยไปรอที่จะเดินทางไปต่างประเทศที่สุวรรณภูมิเนี่ยแล้วโดยไม่มีพาสปอร์ตเลย ไม่มีสัญญาอะไรเลยเซ็นลอยมาทางนั้นเนี่ยมันก็สุ่มเสี่ยงต่อในเรื่องของการถูกเอารัดเอาเปรียบและถูกหลอกลวงนะครับ ก็ประชาสัมพันธ์แล้วก็ไม่อยากให้เหตุการณ์อย่างนี้เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า นะครับ ก็เลยฝากกระทรวงแรงงานว่าท่านจะต้องมีเครื่องมือที่อยู่เท่าเดิมเนี่ยแต่ต้องไปทำประชาสัมพันธ์ใหม่ นะครับ ในเรื่องของรูปแบบวิธีการบูรณาการกับหน่วยงานของภาครัฐและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และก็ตัวแทนของพี่น้องแรงงาน ต่อไป
ครับขอบคุณครับ